สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ วันนี้ก็หยุดงานเพื่อนๆ ค่ะ ได้โอกาสเข้าป่า ไปติดตามชมกันเลยค่ะว่าวันนี้จะมีเห็ดอะไรให้เราเก็บหรือเปล่า แต่ก็ได้มาแล้วแหละ <laughs> ได้แต่หัวมา เห็ดผึ้งหวานเนาะ เห็ดผึ้งหวานก็ประปรายนะ แต่มีไม่ค่อยเยอะทีเนาะ ติดตามชมกันเลยค่ะ แต่เห็ดแบบนี้เยอะๆ เพื่อนๆ ค่ะ เขาเรียกอะไร เห็ดตระกูลเห็ดน้ำหมากอะไรแบบนี้นี่ แต่นายไม่ค่อยเก็บกินนะ ก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยเก็บเนาะ ใส่ที่เดิม นี่ มีหลายสีด้วยนะ เห็ดตระกูลเห็ดน้ำหมากเนาะ มันแห้งนะ มันแตก แต่ว่านี่เห็ดผึ้งหวานนะเนี่ย เหลือแต่หัวเนี่ย เห็นบางที่เขาเก็บกันเยอะแยะเนาะ แต่ว่าแถวที่ไหนอยู่ยังไม่เท่าไหร่นะ หายากอยู่ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ ว่าจะเจอหรือเปล่า เนี่ย ป่าก็จะประมาณนี้เนาะ ป่าใกล้ๆ บ้าน ที่เก็บทุกปีเหมือนกันเนาะ เพื่อนเห็นไหม กวาง สองตัวอยู่ กวางหนุ่มนะ ไปแล้ว ไปแล้ว กระโดดไปแล้ว เห็ดก็แห้งเพื่อนๆ ค่ะ ฝนไม่ตก ตกแต่ตกไม่เยอะเลย เห็ดแห้งแห้ง เห็ดเหลืองกลายเป็นเห็ดซีดนะ สีนี้ก็กินได้นะ นี่ ในซอกหินได้ไหม ได้เลยนะ ใกล้บ้านคน ดูที่แห้งตะมุตะมิแห้ง โอ้ย เสียดายนะ แต่ว่าแห้งแกร่ง เลือกเก็บได้ โอ้โห เก็บยากเกิดที่หญ้านะ นี่ มาเจอเห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆ ค่ะ โอ้โห ดูดิ ตัดแบบนี้เลย หนอนไชเนาะ เห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆ ค่ะ เนี่ย เห็นอะไรไหม นี่ อุ้ย ตรงนู้นเห็ดผึ้งหวานดอก แต่เสียดายมันแห้ง พูดดังไม่ได้ว่าค่ะ บ้านคน ดูดิแห้ง แต่นั่น นั่น นั่น เห็ดผึ้งหวาน โดนแทะไปสุด แต่ก็เอากับเพื่อนหายาก เสียดายเห็ดเพื่อนๆ ค่ะวันนี้